นี่นะทุกคนก็จะเป็นอาคารของสนามบินเมืองห้วยทรายแขวงบ่อแก้วตัวเก่าเนาะเดี๋ยวสิเป็นจังไดสิพาทุกคนเข้าไปเบิ่งภาพบรรยากาศทางด้านในเนาะว่าสิหลงเหลือหรือยังอีหยังที่เป็นมูลว่าอยู่ในนี่เป็นสนามบินเก่าเนาะทุกคนก็ถือว่าเป็นอาคารใหญ่อยู่เลยเนาะทุกคนนี่ก็จะเป็นสนามบินเก่าของเมืองห้วยทรายแขวงบ่อแก้วเนาะที่แต่ก่อนนี้เคยมีเรือบินลงจอดเนาะจากภายในประเทศเนาะก็จะมีลาวแอร์ไลน์กับลาวสกายเวย์ตอนนี้เพิ่นก็ได้ทำการยุติการชมใช้เพื่อที่จะย้ายไปอยู่ที่เมืองต้นผึ้งแห่งเดียวของแขวงบ่อแก้วเนาะทุกคนเนาะคันถ้าหากว่าสนามบินนี้ยังชมใช้อยู่นี่ก็ถือว่าเป็นสนามบินหนึ่งที่โคตรงามเลยเพราะว่ามันจะเป็นเป็นคล้ายๆคือสันภูขึ้นนะทุกคนละละเดินบินนี่จะเป็นคล้ายๆคืออยู่เทิงสันภูเลยแล้วยนต์ landing ลงนี่แนมเห็นเมืองนี่บักงามพูดได้มืดบ่เห็นหมุนไว
อ่างามขนาด
เพราะมันบ่อ่าน
เอาเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้มาฮอดบ่อแก้วแล้วเนาะ บ่อแก้ว เมืองห้วยทรายแขวงบ่อแก้ว เบื้องนั้นก็คือฝั่งไทยเนาะ แขวงอิหยังวะ จังหวัด จังหวัดเชียงราย อำเภอเชียงของ อ่าแต่เว้นกำลังสิตกดินตอนนี้ ชมแม่น้ำของ อ๋อ ไปไปข้างหลัง
โอ้โหสบายดีบ่ทุกผู้ทุกคนเนาะตอนนี้เดินทางมาฮอดแขวงบ่อแก้วแล้วเนาะทุกคนเนาะอยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับกับเสียงของเนาะทุกคนเนาะฝั่งทางด้านนี้เลยอ่าขี่รถมื้อนี้ออกตั้งแต่ตอนประมาณเวลาสองโมงเนาะเดินทางจากหลวงน้ำทามาที่แขวงบ่อแก้วเนาะทุกคนถือว่า
สี่ชั่วโมง
เป็นเป็นหนทางที่สบายแต่แสนทรหดเนาะเพราะว่าแข่งฝนนี่คนบางคนนั่งสั่นอยู่เด้อยากอยากตบกระบาลอยู่นี่เพราะว่าหยังอยากตบย้อนหยังฮู้บ่โทรศัพท์มีบ่ใส่ไอ้ขี้ก่ายหมู่หมู่ห้องก็บ่เบิ่งโอ้ยตายละคันแม่นรถเฮาเป็นหยังขนาดนั้นล่ะเรียบร้อยไอ้สงสัยสิได้นอนพุ่นแยกกันนอนมื้อนี้
เรียบร้อยเลย
อืมใครแต่รถเฮาบ่เป็นหยังโทรหาก็บ่ได้ติดต่อก็บ่ได้ป้าดเนาะเป็นซานะใน อี พี นี้สิพาทุกคนมาเที่ยวอ่าแขวงบ่อแก้วเนาะอันนี้เมืองต้นเพิ่งแล้วอันนี้ เมืองห้วยทรายต้นเพิ่งไปอีกไกลปานใด
สามสิบโล
อ๋อตอนเพิ่งไปอีกสามสิบโลเนาะแต่ว่าคืนนี้จะนอนห้วยทรายเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าเฮาสิได้ข้ามไปลิ้นฝั่งไทยบ่เนาะเดี๋ยวเบิ่งตัวจริงเนาะทุกคนเนาะ เป็นเมืองที่เงียบสงบเลย ตั้งแต่ซาเห็นอยู่ในข้อมูลผมยังเป็นเมืองที่คึกคืนเลยเนาะแต่ก็บ่เป็นหยังเนาะเดี๋ยวหาข้อมูลใหม่เนาะครั้งนี้เป็นครั้งทำอิฐ กับ ต้อมเบาลาว ต้อมเบาลาว ขอกินข้าวก่อนนะทุกคนเนาะตอนนี้เวลา หกโมงครึ่งตอนนี้นะโอ้ยหิวข้าวหิวข้าวอ่ะขอกินข้าวกัน สบายดีทุกคนนะสบายดีตอนเช้าหลังจากที่แข่งฝนมาจากหลวงน้ำทามุ่งหน้าสู่ห้วยทรายแล้วเนาะ แล้วก็ไปนั่งกินข้าวอยู่ แคมน้ำของฝั่งตรงข้ามกับเชียงโขงแล้วเนาะ เชียงของเนาะ ก็ทำอิฐว่าสิไปนอนอยู่อันน่ะบ้านคนรู้จักแต่ก็ติดต่อเขาเจ้าแล้วเขาเจ้าไปเวียกนอกเนาะคิดว่าจะไปนอนอยู่เดินวัดแต่รู้สึกว่าเฮาเปียกฝนมาแล้วก็เลยอยากกัน เช็คเครื่องสัมภาระที่ติดท้ายรถมาเนาะมื้อนี้ก็ได้มานอนอยู่บ้านพัก โพทองบ่ถ้าจื่อชื่อบ่ผิดเนาะเดี๋ยวจะได้อินเสิร์ต บ้านพักขึ้นให้เนาะเพราะว่าบ้านพักนี้ราคาบ่แพงเนาะราคา เจ็ดสิบพันกีบเนาะแล้วก็เป็น บังกะโลอยู่ทางด้านหลังนี่เลยเนาะนี่ แบบนี้เออ ตอนนี้ก็ลุกมานั่งตัดคลิปแล้วก็สินั่งกินกาแฟแล้วจักหน่อยก็สิพาทุกคนไปเลาะเบิ่งบริเวณเมืองของห้วยทรายเนาะเดี๋ยวบรรยากาศสิเป็นจังไดขอนั่งกินกาแฟก่อนนะทุกคน รู้สึกว่ามาต่างแขวงนี่เพิ่นสิมีลำโพงติดนำหมู่บ้านแล้วก็ประกาศข่าว ฟัง อืม เสียงนี่แหละ <laughs> ก็เลยเฮ็ดให้มีอุปสรรคในการอัดอัดคลิปเนาะ เดี๋ยวขอนั่งกินกาแฟก่อนนะทุกคนเนาะแล้วก็สิตัดคลิป ไว้ลงมื้อแลง นี่ นี่ก็เป็นโต๊ะน้อยๆเนาะ ที่ เป็นสภากาแฟน้อยๆนั่งกินผู้เดียวเนาะ ส่วนบ่ต้อม นอนอยู่ในพุ่น บ่เคยลุก เออได้มานั่งตัดคลิปอยู่อ่ะทางด้านนอกแล้วก็นั่งกินกาแฟเนาะบรรยากาศดีได้ทุกคน นี่นะเป็นบังกะโลจะมีห้องเจ็ดสิบพัน แปดสิบพันแล้วก็แสนสามแสนห้าเนาะทุกคน เป็นบังกะโลแบบนี้เลย แบบนี้ เป็นเนินภูขึ้นไปเนาะ ก็ บ่ได้หยังดอกแค่อยากแนะนำสถานที่พักราคาถูกๆมาให้กับทุกคนที่ว่ามา พักอยู่ที่ ห้วยทรายเนาะก็เป็นราคาถูกๆราคาย่อมเยาสำหรับนักเดินทางเนาะ ผู้ใดที่ บ่มักหรูหลายก็แนะนำบ้านพักตัวนี้เลยเนาะ เดี๋ยวขอนั่งกินกาแฟก่อนเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้กำลังสิออกเดินทางไปเลาะอยู่ในตามตัวเมืองของห้วยทรายเนาะทุกคน แล้วจะถ่ายภาพบรรยากาศมาให้ทุกคนได้รับชมเนาะเพราะว่าจะเอารถปะไว้นี่แล้วสิขี่รถไปกับบอต้อมเนาะ ถ้าหากผู้ใดอยากมาเที่ยวเมืองห้วยทรายหรือว่ามาพักบ่อนสถานที่ทึกๆแบบนี้เนาะแนะนำเลยบ้านพักตัวนี้อยู่บริเวณวงเวียนระหว่างเมืองของอ่าห้วยทรายนี่เนาะอยู่ชื่อบ้านพักว่าบ้านพักภูทองเนาะทุกคน บ้านพักภูทองหนึ่งอยู่บริเวณอ่านี่นะวงเวียนตัวนี้เลย อยู่ที่มามาเจอนี่เนาะวงเวียนนี่ก็อยู่ทางตรงหน้าเลยคันไปซื้อนี่ก็จะเป็นอ่าบ้านตีนธาตุเนาะทุกคน บ้านพักภูทองหนึ่งกับสถานที่อำนวยความสะดวกดีเนาะทุกคน ค่าบริการห้องพักก็แล้วแต่เนาะว่ามีห้องซาวเอ้ยห้องเจ็ดสิบแปดสิบแสนหนึ่งแล้วก็แสนสามเนาะทุกคน ไป เดี๋ยวขี่รถไปเบิ่งบรรยากาศตัวเมืองกันเถอะไป อ่ะสบายดี
ไปทุกคนเอ้ย
และใน อี พี นี้สิพาทุกคนมุ่งหน้าไปเบิ่งสนามบินห้วยทราย ซึ่งเป็นสนามบินที่ถูกยกเลิกการนำใช้การจราจรทางอากาศไปแล้วเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศว่าสิยังเหลือโครงสร้างอีหยังไว้ให้รับชมได้เนาะ ไปเบิ่งนำกัน สนามบินห้วยทราย เอ่ออ่ะทุกคนเนาะเดี๋ยวกับบอต้อมบอต้อมสิพาที่เพิ่นยกเลิกการใช้แบบนี้เนาะนี่จะเป็นหอคอยโอ้
หอคอยหอคอยนางได้แต่คอยบ่มาเทื่อ
โอ้อะสนามบินนี้ซ้ำนี้หนึ่งว่ะอุ้ยสนามบินห้วยทรายเป็นสิล่ะไปทางใดมีทางลงเรามันมันต้องมีทางลง
เออดีเลยลองเบิ่งเป็นบอลนั้นเป็นเอ่อ
โอ้
หอยเป็นหอยรถเลยหอยรถเลย
อุ้ยเอาสิเลยว่ะ
น้อยไสยากันน้อยๆเท่านั้นแหละไสยาก็มีแต่ห้องการ
เอาคิดว่า
ห้องการน้อยกว่านี้ซะ
บ่สนามบินมันต้องเป็น landing เป็นทางอย่างบ่แม่นวะ
อ๋อยังบ่แล้วเด้เป็นทางอย่าง
โอ้ทางหน้าพุ่นแล้ว
ไสยาก็ห้อง
โอ้ขี่ไปอู้น
ห้องอันน่ะการก็น้อยๆส่ำนี้แหละแล้วแล้วก็มีแค่
อ้อม
รันเวย์
เอ้ารันเวย์ยังเป็นซ้ำนี่บ่คิดไอ้เข้าใจว่ามันต้องเป็นทางอย่างเลยนะ
เลย
หรือว่าเขาเจ้ายกเลิกแล้วเขาเจ้าดินมาถมวะ
อาจจะเอาดินมาถมปรับระดับแล้วแล้วยกเลิกก่อนสิใส่ยาง
โอ้
ปาระดับอย่างแล้วหมดแล้ว
อุ้ย ก็สบายแล้วกลางเต็นท์มันสิไปอึดหยัง อุ้ย โอ้เซอร์ไพรส์ สนามบินก็เป็นสิ
<laughs>
โอ้ยน่าจะเป็นมาถมดินไหมนี่นะ มาถมดินนั่นนะเป็นทางอย่างนะ
อ่า ผมใส่ ทางอย่างเก่า
เออเออ อ๋อนี่เราทุกคนสนามบินอ่าห้วยทราย โคตรเซอร์ไพรส์เลย
มาจากความเลิก
เออแต่ว่าเพิ่นยกเลิกไปแล้วเนาะเพิ่นจะย้ายไปเฮ็ดอยู่อ่า ต้นผึ้งแล้วเนาะทุกคนเนาะ อ่าสนามบินห้วยทราย ห้วยเขาสิเว้านี่เป็นสนามบินที่งามนี่นี่นะ
อืม เห็นเฮือนคนเลย
แม่นเป็นสนามบินที่งามนี่นะมันมันอยู่อันนั่นเลยเด้ทั้งสนามกอล์ฟทางลุ่ม
เป็นจุดชมวิว
เหมย
แล้วนี่อาจจะเป็นเลนรันเวย์ลง บัดขึ้นก็ขึ้น
เออกางกางเต็นท์บ่ได้ดอกบ่มีห้องให้อยู่
ลำดับ
เดี๋ยวอันนั้นเป็นด่านได้หั่นเบิ่งหั่น อ่าขาวๆอยู่หั่น
ขาวอีใส่พุ่นนะ
เออ
แล้วขวาขวาอยู่นี่หนึ่งเลยขวาเนี่ย
นี่เนาะทุกคน นี่ก็เป็นห่างสนามบินเก่าเนาะเดี๋ยวจะให้ซูม location ให้เบิ่งเนาะ <laughs> อยู่นำ Google Map เนาะเพราะว่าตอนนี้ยืนอยู่มุมมัน สุดของสนามบินเนาะ อันนี้ก็จะเป็นวิวถือว่าสนามบินนี้ตั้งอยู่เทิงภูเด้อยู่เทิงสันภูเลย คันว่าโนนกับบ่น่าจะเมียนใหญ่ปานนี้ <laughs> แล้วอันนี้ก็จะเป็นวิวเมือง วิวเมือง เอ่อ ทางนั้นก็น่าจะเป็นไปทางอันสะพานเด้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 ขวนะเด้ เด้เห็นเสาไฟอยู่หั่น
มิตรภาพ
เออขวมิตรภาพลาวไทย
แห่งที่สี่
เออ ตัวนี้น่าจะแม่นนะโอ้ตัวตัวนั้นบ่น่าจะแม่นด้านเนาะตัวที่เฮาแนมเห็นไกลๆเมื่อกี้เนาะ ด้านมันก็บ่น่าจะไกลเกินโพดติบ่ อันเด้ ตัวสีเหลืองนี่น่าจะเป็นด้านไทยนี่ เออแล้วตัวนี้นี่เห็นแนมเห็นหลังคาอยู่น่าจะเป็นด้านลาวนี่นะ เออขวมิตรภาพกันแนมเห็นบ่บ่ไกลปานใดเนาะอยู่ไกลๆนี่ ไปนี่ประมาณห้าโลหกโลเนาะ อ่ะใครแต่อากาศบ่ฮ้อนเอาไปเดี๋ยวจะได้สิเฮาไปเบิ่งด้านบ่เลยว่าแนวใด อ่ะบ่ต้อมสิพาไปเซ็มมื้อนี้ เบิ่งด้านเนาะ
เรื่องนั้นแม่น
เบิ่งด้านบ่หรือว่าจังได
เตัวเมือง
อืม
เลาะเทศบาลเมืองของ
เอออะ เลาะแถวเทศบาลเมืองเนาะ
บ่อแก้วห้วย
เพราะว่าก็มามานี่เป็นครั้งแรกก็บ่ได้ฮู้ว่าสิไปเที่ยวไสแต่ว่าบังเอิญมีน้องรู้จักคนหนึ่งชื่อน้องแววเนาะ เพิ่นให้ข้อมูลมาว่าอยู่ส้นสนามบินนี่ก็เป็นจุดหนึ่งที่มักมา อ่าออกกำลังกายมาขี่รถลิ้นเพิ่นว่าชมวิวเพิ่นว่า
นี่เนี่ยเห็นถึงถนนหลัก
อืมตัวนี้มันเส้นถนนหลักของอันนั้นแต่ว่าอยู่กล้องบ่แน่ใจสิเห็นบ่ไป เดี๋ยวเราไปเบิ่งบ่ละน้อยเนาะอันนี้ก็เป็นสนามบินเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ซูมแผนที่ให้เบิ่งเนาะทุกคนเนาะโซแผนที่คือว่าสนามบินนี้เพิ่นยกเลิกไปแล้ว เพราะว่าหลังจากมีอ่าสามเหลี่ยมทองคำเมืองต้นเพิ่งมาแล้วเพิ่นเฮ็ดสนามบินสากลอยู่หั่นเนาะเพิ่นก็เลยยกเลิกกันนะสนามบินของเมืองห้วยทรายอยู่นี่ แต่คันถ้าเป็นสนามบินที่ยังปฏิบัติ นำใช้อยู่นี่น่าจะเป็นสนามบินหนึ่งแหละที่งามที่สุดอยู่ในสปปลาวนี่ เพราะมันอยู่สูงอยู่สันภูเนาะ ไปคันซั้นเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศ ของสนามบินที่เพิ่นยกเลิกการนำใช้ไปแล้วเนาะทุกคนเนาะ ลองขี่ไปซื่อๆพุ่น ไปซอกหาทางลงอยู่ทางเทิง นี่ก็จะเป็นสนามกอล์ฟทุกคน ก็เป็นเมืองเห็นเมืองทั้งเมืองเลยแต่ว่า ก็เห็นบ่สูงปานใดเนาะเพราะว่าสนามบินนี่ก็บ่ค่อยสูงปานใด คิดว่าสิอยู่พื้นนี่เด้สนามบินแล้วหาแต่หัวมันอยู่ได้ขึ้นภูพุ่นมาน่ะ อ่านี่เนาะได้เป็นบริเวณสนามบินทั้งหมดเลย กับเบิ่งอีกจังหนึ่งก็คล้ายๆคือน่ะ โครงการกันตะฟังเจือน <laughs> เนาะ อ่ามีฝนยิบย่อย ตัวนี้น่าก็จะ ตัวนี้น่าจะเป็นถมขึ้นมาใหม่นี่นะเนาะ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวเก่านี่ตัวนี้ เป็นสองเลนคู่กัน
อ่า ห่วย
โอ้คันนี้เป็นโรงแรมนี่บ่ธรรมดานี่นะ <laughs> มีทางลงบ่เจย
นี่แหละ
อ๋อต้องได้ลงก่อน นี่เด้เด้เด้ได้บ่นี่
อืม
ให้ลงอ่ะ
เออ
โอ้สนามบิน คันถ้าหาก เพิ่นพัฒนานำใช้ในอนาคตก็น่าจะเป็นสนามบินที่งามขนาดนี้ โอ้สมพอบ่มีคนเฝ้านะเพราะว่ามันบ่ได้มี มันบ่ได้มีอหย่างใดเด้เป็นแค่ดินเปล่าว่างแล้วก็เป็นหอคอยนี่เนาะนี่ก็จะเป็นพื้นที่ของสนามบินทั้งหมดเลยตัวนั้นก็จะเป็นอ่าอ่าหอคอยบอนรอท่าของผู้โดยสารเวลาขึ้นเครื่องบินโอ้ไก่นี่คันโบไปขึ้นทางตัวไอซีเมื่อกี้โอ้โอ้เดี๋ยวสิได้ไปซอกเบิ่งข้อมูลเก่าก่อนว่าสนามบินแต่เก่ามันเป็นแนวใด
สองผู้
เออเพราะว่าตะกี้อันน่ะตอนอันน่ะขายปียนต์นั่นก็ลูกค้ามาซื้อปีมาห้วยทรายหลายใดก็จนว่ามีอันน่ะสายการบินของลาวแอร์ไลน์มาลงหมดน่ะก็มีว่าสิเป็นพื้นที่สิเป็นดินแนวนี้
เออ
ฝนมาเดี๋ยวสนามบินต่อ
มาได้แล้ว
มันก็กัดเซาะแหละ
มันลงก็มาได้นี่อาหาเถอะ
บ่แม่น <laughs> เอาไปเอานะทุกคนเนาะตัวนี้จะเป็นอันน่ะเป็นหอคอยของอันน่ะพนักงานการบินเพิ่นเฮ็ดเวียกอยู่เนาะแต่เก่าเนาะก็เดี๋ยวนี้ก็ห้างไปแล้วเนาะก็บ่ฮู้ว่าห้างหลายปานใดแล้วเนาะอืมนะก็จะมีสัญลักษณ์ของนี่เนาะโอ้แต่ก่อนบริเวณนี้ก็น่าจะเป็นอันพื้นที่ของผู้โดยสารเนาะพื้นที่ของผู้โดยสารที่เพิ่นมารอท่าขึ้นเครื่องบินโอ้ห่างเบิดเลย
เขตห่วงห้ามทางเข้าเป็นทางออกไปหาเพื่อน
โอ้ นี่เนาะน่าตัวนี้ก็จะเป็นนั่นทางออกไปหาเรือบินสำหรับสั่งเครื่องเนาะคันซิว่านี่ตัวนี้มันน่าจะเป็นอาคารอีกอีกอาคารหนึ่งนี่เนาะแล้วเพิ่นทุบตัวนี้เนาะบนย่างลงไปหะนะนี่นะเด้โอ้
ไปขึ้นไปขึ้นต่อ
มาเดี๋ยวมาต้อมพาขึ้นชั้นสองขึ้นได้อยู่บ่น่าจะได้เนาะเออยังแข็งแรงอยู่เนาะ
มีปีเฮือบินเก่าเลยนี่
ใช่อ่าเป็นปีอันเช็คอินเนาะหลวงน้ำทาโอ้
มามาถ่ายพี่เนาะคนเที่ยวการบินเลขที่บิน
โอ้เป็นอันเป็นน่าจะเป็นอันน่ะเล็กห้อยอันนั้นเนาะ
อืมใส่กระเป๋า
โอ้ไปขึ้นไปบนหอคอยทุกคนกางเต็นท์อยู่นี่บ่ <laughs> อะไรกางเต็นท์อยู่นี่กาอยู่วะบ่ตอบ
บ่กล้าปานใด
กลางคืนนี่จะได้ยินเสียงอย่างครบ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 เลย นี่จะเป็นหอคอยเนาะ อืม หอคอยอ่ะนะควบคุมการบินของบัดนี้เนาะ อ๋อตรงในถ่ายรูปเก็บไว้แล้วบ่ตอมไหม นี่เนาะนี่จะเป็นอ่าบริเวณ สนามบินทั้งหมดเลย นะ ประมาณจะกิโลตอม
มันมีนี่หว่า
ประมาณ
แล้ว
ประมาณเท่าสามโลบ่ จะขั้นหานี่ ความกว้างนี่นะความยาวนี่นะ นี่นะทุกคน
มันกิโลหนึ่งแหละ
สองตี น่าจะสอง
ไม่แน่ใจใช้สายตา
ใส่ตาก็โลหนึ่งเห็นไหม อ่ะให้สองโลซะเติมให้ <laughs> อ่า นี่นะทุกคนนี่ก็จะเป็นสนามบินเก่าของเมือง ห้วยทรายแขวงบ่อแก้วเนาะที่ แต่ก่อนนี้เคยมี เรือบินลงจอดเนาะจากภายในประเทศเนาะ ก็จะมีลาวแอร์ไลน์กับลาวสกายเวย์ ตอนนี้เพิ่นก็ได้ทำการยุติการใช้ การชมใช้เพื่อที่จะย้ายไปอยู่ที่เมืองต้นผึ้ง แห่งเดียวของแขวงบ่อแก้วเนาะทุกคนเนาะ คันถ้าหากว่าสนามบินนี้ยังชมใช้อยู่นี่ก็ถือว่าเป็นสนามบินหนึ่งที่ โคตรงามเลยเพราะว่ามันจะเป็น เป็นคล้ายๆคือสันภูขึ้นนะทุกคนละละเดินบินนี่จะเป็นคล้ายๆคืออยู่ถึงสันภูเลยแล้วยนต์ landing ลงนี่แนมเห็นเมืองนี่บักงามพูดได้ถ้ามิดก้อนที่จะมานี่นี่เข้าใจว่าเป็นสนามบินที่ที่อยู่พื้นดินซ้ำกันกับอันเฮือนประชาชนแต่ว่าบ่แม่นเนาะทุกคนเนาะอยู่ถึงสันภูเลย อ่ะคันถ้าหากผู้ใดได้มาเที่ยวเมืองห้วยทรายก็ลองมาสัมผัสเบิ่งเนาะความ อ่าเก่าแก่ของสนามบินที่ยกเลิกการนำใช้ไปแล้วเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวจักหน่อยสิถ่ายรูปเก็บไว้เพื่อเป็นที่ระลึกเนาะว่าแต่ก่อนนี้ เคยมี สนามบินอยู่เมืองห้วยทรายเนาะทุกคนเนาะ ถือว่าวิวทางด้านหน้านี่ก็โคตรงามเลยบ่ฮู้ว่าอาคารสองอาคารนั้นอยู่ทางด้านหลังจักอาคารนี้หยังเนาะ หากแต่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยตัวนั้น น่าจะเป็นโรงแรมเนาะ
โรงแรมลาวแหละโรงแรมฝั่งลาว
เอาฝั่งลาวซะบ่
คนจีนมาเฮ็ด โรงแรมสอง
โอ้โอ้แม่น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 เดี๋ยวเดี๋ยวเพราะว่าโค้งไปบนนี้ยังยัง
อ่ะลงไปเนาะทุกคนเดี๋ยวไปเบิ่งทางลงเบิ่ง สภาพของหน้ามึงดู
สิมีอยู่ กะจะมา ตะไคร้บ่
อืมก็เก่าไปตามธรรมชาติธรรมชาติเนาะธรรมดาของอาคารโอเค
นี่เนาะก็ถือว่าบ่หลงเหลือหยังแล้วเนาะทุกคน นี่ก็จะเป็นห้องน้ำอืมเดี๋ยวมาพาทุกคนมาเบิ่งบริเวณทางด้านนอกเนาะถือว่าเป็นอีหยังที่ควรถ่ายภาพบรรยากาศเก็บไว้เนาะแล้วก็จะเป็นอาคารคนนี่อาคารทางด้านนอกตัวนี้ก็จะเป็นคันไดที่ว่าเพิ่นใช้ยานลงไปหาเรือบินเนาะก็ทุบๆไปแล้วเนาะทุกคนเออนี่โอ้ถือว่าเป็นสนามบินหนึ่งที่โคตรงามเลยคันหากยังคงนำใช้อยู่เนาะแต่ว่าอนาคตทางข้างหน้านี่จะบ่มีลงเรือให้เห็นแล้วเนาะสนามบินนี่เนาะอาคารทางด้านนอกไปบัดนี้เฮาไปเบิ่งเมืองต่อไอคลิปไอ้ไอที่ถ่ายรูปมัน
สำหรับ อี พี นี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เนาะ อี พี หน้าสิพาทุกคนเดินทางมุ่งหน้าไปเบิ่งขัวมิตรภาพแห่งที่สี่ระหว่างสปป.ลาวกับประเทศไทยเนาะทุกคน ซึ่งเป็นขัวมิตรภาพที่เชื่อมต่อระหว่างแขวงบ่อแก้วและจังหวัดเชียงรายเนาะทุกคนเนาะ ภาพบรรยากาศจะเป็นอย่างไรติดตามใหม่ใน อี พี หน้า สำหรับ อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปครั้งต่อไป สำหรับ อี พี นี้ บ๊ายบาย
ประ วัติศาสตร์จารึกไว้ล่วงกายมานานกลายเป็นตำนานให้ลูกหลานได้คิดดินแดนแคว้นเหนือลายเรือสิงอ้างห้องห้อยบูฮานลืบบ่สูญหาย
อ่า
ได้ลืบบ่สูญหายได้